สวัสดีครับสวัสดีครับ ตอนนี้มาพบกับ ซูซูกิคริสตัลนะครับโอ้โหอายุอานามไม่ใช่น้อยครับ ซูซูกิคริสตัลคันนี้ก็อายุก็ประมาณ20 ปีนะครับเนี่ยอายุไม่ใช่น้อยแล้วเก่าแก่เก่ากึกนะครับ ดูครับสีซีดมาแล้ว ดูห้องเครื่องครับน้ำมันเยิ้มเชียว สีซีดครับดูสภาพนี่คือแบบ สุดๆไปเลยครับเนี่ยครับ สุดยอดเลย ดูสีจางมันครับ ท่อไอเสียเนี่ย ท่อไอเสียสุดคลาสสิกครับดู นี่ครับคริสตัลไอ้ยะ ดูสภาพเครื่องสิครับ ไม่คิดว่ามันจะขี่ได้ครับสภาพนี้นะ ดูหน้าปัดสิ มีโลโก้ กองปราบอาสาด้วยนะ อย่าดูสิ เดี๋ยวผมจะเอาไปซิ่งหน่อยครับวันนี้ครับเพราะว่ารถคันนี้ปกติแล้วก็จะจอดทิ้งไว้เฉยครับไม่ค่อยได้ขี่ไปไหนนะ อันนี้จะลองเอาไปซิ่งดูดูซิว่ามันจะสตาร์ทติดง่ายไหมหรือมันจะยังไง เดี๋ยวผมจะลองสตาร์ทให้ดูนะครับ ซูซูกิคริสตัล กระจกนี้ก็ไม่ใช่ของเดิมนะครับเปลี่ยนใหม่ละตัวเนี้ย ของเดิมไม่มีนะครับ กระจกนี้มันเปลี่ยนใหม่ ดูสวิตช์ต่างๆยังคลาสสิกอยู่นะครับโอ้โหดูนี่แต่นะบีบแต่ดังไหม ไม่ดังอ่ะ
มันลุแล้ว
ไฟเลี้ยวไฟอะไรดีหรือเปล่าไม่รู้นะครับเดี๋ยวจะลองดูนะครับ เดี๋ยวไปสตาร์ท
จะหมุนอันนี้ก่อน
เอาก่อน โอ้โหควันดำอ่ะควันดำอ่ะ โอ้โห โอ้ควันดำมากเลยอ่ะ ไอ้เหี้ย ดูควันนะครับดูควันนะครับ ควันดำปีเลย โอ้ย สองทีครับใช้น้ำมันสองทีครับเนี่ยครับ2 หรือ 3 ที ดูควันนะครับดูควันนะครับ โอ้โหควันสุดๆไปเลยครับ ดูไฟ หน้ายังออกอยู่นะไฟหน้าออกอยู่ ดูไฟเลี้ยวออกไหมไฟเลี้ยวออกไหม ไฟเลี้ยว ไฟเลี้ยวไม่ออก ออกข้างเดียวไฟนี้ออกข้างเดียว ไฟนี้ออกข้างเดียวครับ คันนี้ไม่ออกให้ออกอยู่แต่มองไม่เห็นครับ <laughs> หลังออกไหมไฟเลี้ยว โอ้โห ควันเหม็นมากเลย เหม็นครับไฟเลี้ยวแต่ดังไหม ดูแต่ดังไหม แต่ก็ไม่ดัง อันนี้อะไรเนี่ยโชคเหรอ อันนี้โชคปะเนี่ย ไอ้ยะ ปิดไฟเปิดไฟได้ด้วย อันนี้ปุ่มสตาร์ทแต่ไม่ใช่ครับปุ่มสตาร์ทไม่ใช่ เดี๋ยวจะลองไปซิ่งดูนะครับ เดี๋ยวไปซิ่งดู ครับเดี๋ยวจะเอาไปซิ่งนะครับจะเอา ซูซูกิคริสตัลไปซิ่งนะครับผม ไป ไอ้ยะ
พูดมันชอบสิ่งนะแม่ไม้ ต้องอาจจะมีน้อยสิ่งอ่ะ
ฟังเสียงมันโอ้โห เสียงเร้าใจมากเลย
บอกมาไป
ฮะ
บอกมาไป
อืม
ไปเลย
<laughs> แอบ โอ้ขาตั้งมันไม่ดีขาตั้งมันยังไงไม่รู้นะ มาดูขาตั้งก่อนนะ ขาตั้ง มันลงไปอ่ะ มัน
มันอย่ามาลงอ่ะ ลงกันละ
ขาตั้งมันลงคือมัน
ได้ตอนเอามาใหม่ๆมันอย่ามาลงอ่ะ
เดี๋ยวนะ ขาตั้งมันลงฮะ
รู้อ่ะ
มาไปเกาะแล้วครับเกาะเลย เกาะเอวเลยครับไปเลยไปต่อ ขาตั้งมันยังไงไม่รู้
ว่ามันนี่
มา <laughs>
ตั้งให้ดีๆ
โอ้ขาตั้งมันลงนะ
ลงอ่ะ
เอาใหม่ก็ ขาตั้งมันลงอ่ะจอดนี่ก่อน ยังได้เนี่ย ลงแล้วครับลงเลย
จะลงแล้วนะ
ลงเลย ไอ้ขาตั้งนี่ไม่ดีครับเนี่ยครับ นี่ครับขาตั้งตัวเนี้ย นี่ครับ เวลาเราเอาลงมันเอาขึ้นได้แค่นี้ครับ โอ้ my god ดับเครื่องกันดีกว่า นี่ครับ ไอตัวขาตั้งเนี่ยครับ มันลงไม่หมดนะเอ้ยมันขึ้นไม่หมดครับ ปกติขึ้นมามันก็อยู่ประมาณนี้เนาะ นี่ครับเป็นอยู่ประมาณนี้แต่อันนี้มันอยู่เงี้ยครับเวลารถบางทีรถวิ่งไปมันก็ลงมาครับ สปริงตัวนี้ไม่ดีแล้ว น่าจะเป็นที่สปริงนะครับ เวลารถวิ่งไปบางทีมันลงมานะมันก็ถูกับพื้นถนนนะครับอันตรายนั่นเนี่ย ปกติมันต้องอยู่อย่างเงี้ยครับตามหลักนะขาตั้งเนาะ เสร็จภารกิจแล้วครับวันนี้เอาไปซิ่งมาละ ซูซูกิคริสตัล เราจะขี่โดยไม่ติดเครื่องนะครับ เราจะขี่มอเตอร์ไซค์โดยที่ไม่สตาร์ทเครื่องนะครับผมดูที่มันจะไปได้ไหม <laughs> ขี่มอเตอร์ไซค์โดยที่ไม่สตาร์ทเครื่องครับ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ โอเคโอเคจอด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 พอแล้วนะ พอแล้วพอแล้วไป เข็นรถเหรอ <laughs> ไป